ผมขอมอบเงินมากมายมหาศาล มอบความอุดมสมบูรณ์ มอบความสุข ที่พวกเราทุกคนเป็นผู้ลิขิตและมอบตัวเอง มอบให้กับตัวเอง เหมือนเราจินตนาการ ถึงทรัพย์สมบัติ
ตัวเอง
เงินทองนับร้อยนับพันนับหมื่นนับแสน นับล้านล้าน ล้านดอลลาร์10 ล้านดอลลาร์100 ล้านดอลลาร์พันล้านดอลลาร์ หรือแม้แต่ พันล้านบาท ที่เราจะแจกจ่าย แบ่งปันให้กับเพื่อนมนุษย์บนโลกใบนี้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณ กฎของจักรวาลอันลึกลับ คือเราจะเป็นในสิ่งที่เราเชื่อ และสิ่งที่เราเชื่อคือสิ่งที่เป็นตัวเรา และสิ่งที่เป็นตัวเราคือสิ่งที่เรารู้สึก และสิ่งที่เรา สัมผัส และยอมรับมัน ดังนั้นกฎแห่งแรงดึงดูด ที่จะสั่นสะเทือนอานุภาพ ของความร่ำรวยของความสุขของความสำเร็จก็เกิดขึ้นจากการไว้วางใจ และรู้สึกถึงพลังอำนาจอันลึกลับของความร่ำรวยและความสุขที่เกิดขึ้นจากก้นบึ้งของดวงวิญญาณของเรา เราจะรวยในแบบที่เราปรารถนา เราจะร่ำรวยอย่างไม่มีขีดจำกัด อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ตราบ เท่าที่เราจะรู้สึกกับมัน เราจะได้รับทุกสิ่งทุกอย่างตามที่เราปรารถนา จากความรู้สึกที่เราน้อมรับจากหัวใจที่เรากำลัง รองรับ และเชื่อมโยงกับจักรวาล นี่คือ super tuning การจูนจิตเพื่อเข้าถึงรหัสลับของอภิมหาเศรษฐี รหัสลับของความร่ำรวยและความสำเร็จที่เราจะต้องเป็นผู้ลิขิตเลือกชีวิตของเราด้วยตัวเราเองอย่าง แท้จริง